ท่าน พัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนายอำเภอแม่ออน ท่าน ผู้กำกับสภ.แม่ออน ท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้ง ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับอำเภอนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้ว ท่านกำนันตำบลห้วยแก้ว พี่น้อง ผู้บริหารองค์กร สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งพี่น้องผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ตลอดจนพี่น้อง บ้านป๊อกรวมทั้งหมู่บ้านข้างเคียงที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ที่เคารพทุกท่านนะครับผมนายวรญาณบุญณราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มีความ ยินดีแล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมซึ่งเป็นประโยชน์ ต่อชุมชนอย่างยิ่งนะครับ ต้องกราบเรียนเศรษฐกิจหรือการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านโดยเฉพาะที่บ้านป๊อกแห่งนี้นะครับอย่างที่กราบเรียนมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าพี่น้องบ้านป๊อกเราเองเนี่ย ได้ดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต้นไม้แหล่งน้ำภูเขาซึ่งเรามีอย่างสมบูรณ์ ครบถ้วนหมด นอกจากนั้นยัง มีเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่ยัง หลงเหลือแล้วก็เป็นแก่นสารอยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำชาเมี่ยง การปลูกกาแฟเป็นต้นนะครับ
เป็นอย่างยิ่งที่ท่าน ที่ได้ให้การต้อนรับท่านประธานในโอกาสมาเป็นประธานเปิด กิจกรรมหมู่บ้านตามโครงการส่งเสริมการเรียนรู้นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติดีโฮปบ้านป๊อกตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนในวันนี้ อำเภอแม่ออน แบ่งเขตการปกครองเป็น
ท่านอัมพรชัยโยนะคะพันตำรวจเอกคมสันสะอาดล้วนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่ออนค่ะหัวหน้าโครงการหลวงตีนตกคุณไทยรัฐสิทธิพานิช 3 2 1 ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะและตอนนี้นะคะโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2 3 เฮ้ ชุมชนของเราเข้มแข็งอย่างมากขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยทีเดียวนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สวยงามและประทับสักขีพยานนะคะของการที่เราจะเริ่มกันสร้างสรรค์เมืองท่องเที่ยวน่าอยู่สร้างสรรค์เมืองบ้านป๊อกแห่งนี้ให้เป็นที่รู้จักค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นธรรมชาติที่สวยงามรวมถึง เรื่องราวของโฮมสเตย์ต่างๆด้วยนะคะที่เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกๆมิตินะคะ ท่องเที่ยวนั่นเองนะคะชีวิตชุมชนไปด้วยกันนะคะ รับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ประทับใจจริงๆนะคะ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีของเรานะคะแวะไปที่บูธของการเลี้ยงผึ้งโพรงนะคะ ซึ่งเขาจะมีการเลี้ยงไว้แบบที่จะใช้สำหรับเก็บใบชาเก็บเมล็ดกาแฟ แล้วก็นำมาเป็นของตกแต่งบ้านภายหลังก็มีการนำการจักสานนี้มาเพื่อที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ทาง จิบแชมป์ของเราด้วยนะคะ เราก็จะมีกาแฟพวกที่ทำเป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายไว้ด้วยสำหรับในวันนี้ค่ะท่านสามารถที่จะแวะมาอุดหนุนได้เลยนะคะ
ครับกล้องนี้ครับผม ครับนับหนึ่งสองสามครับ